สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ ภายใต้ยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาเพื่ออาชีพและการมีงานทำของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยประมงปัตตานีได้จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมกลุ่มอาชีพในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม และสถาบันศึกษาปอเนาะครับ วิทยาลัยประมงปัตตานีเป็นสถานศึกษาที่ได้รับการจัดตั้งโดยความต้องการของประชาชนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีการจัดการศึกษาตามหลักสูตรและแผนการศึกษาของชาติ ให้สอดคล้องกับความต้องการท้องถิ่นในด้านการประมง ด้านการเกษตรและอื่นๆ ตามความพร้อมและเต็มศักยภาพของวิทยาลัย โดยมีการจัดการเรียนการสอนในระดับ ปวช ปวส สาขาเกษตรศาสตร์ สาขาแปรรูปสัตว์น้ำ และสาขาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ตามโครงการปฏิรูปการศึกษาเกษตรเพื่อชีวิต โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท อสกช และได้พัฒนาการศึกษาตามยุทธศาสตร์จัดการอาชีวศึกษาเพื่ออาชีพและการมีงานทำ ในโครงการจัดตั้งกลุ่มอาชีพให้เยาวชนในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม และสถาบันศึกษาปอเนาะ เพื่อเพิ่มศักยภาพและต่อยอดองค์ความรู้ให้มีความชำนาญวิชาชีพตามความสนใจของผู้เรียนครับ
ในเรื่องเรื่องการส่งเสริมด้านอาชีพเนี่ย เราเริ่มตั้งแต่การสร้างโอกาสให้นักเรียนเนี่ย เข้ามาเรียนในในสายสายอาชีพนะให้นักเรียนประถมมัธยมเขามีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนสายอาชีพว่าจะมาเรียนเกษตรหรือประมงเนี่ยเราก็ไปตั้งชมรม อาชีพชมรมการเลี้ยงปลาดุกชมรมเลี้ยงปลาสวยงาม ชมรมเลี้ยงเป็ดชมรมเลี้ยงแพะอยู่ในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามอยู่ในสถาบันการศึกษาปอเนาะหรือโรงเรียนมัธยมของรัฐซึ่งเรา เราให้สมาชิกองค์การเกษตรกรอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพเนี่ย ได้ เข้าไปฝึกน้องๆนะครับมีความใกล้ชิดเพื่อเชื่อมโยงมาเรียนสายอาชีพและอีกส่วนหนึ่งที่เราไปช่วยพี่น้องประชาชนก็ เรื่อง กลุ่มผู้ได้รับผลกระทบเช่นที่ท่าด่านที่โคกโพที่แม่ลานที่ยะหลิงเนี่ย เราก็ไปสอนการเลี้ยงปลาการแปรรูปผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำการทำขนมนะครับการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อ่านเพาะเห็ด ให้กับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหรือเยาวชน ร่วมกับ มูลนิธิมูลนิธิสุขแก้วแก้วแดงนะครับ
เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือว่าเยาวชนของเรานี่ได้เข้าโครงการกับมูลนิธิสุขแก้วแก้วแดงนะคะ ปีแรกที่เราไปเราก็ได้ทำเกี่ยวกับโครงการดีเกฮูลู แล้วก็รองเงง พอมาปีที่สองเนี่ยนะคะ ก็จะมีด้านอาชีพเข้ามา ด้านอาชีพเข้ามาวิทยาลัยประมงก็เลยเข้ามาส่งเสริมตรงนี้ ส่งวิทยากรมาอบรมเกี่ยวกับว่าเออเลี้ยงปลายังไง ให้อาหารตอนไหน อะไรแบบนี้ลูกปลาเป็นยังไง ก็แล้วก็อนุเคราะห์ให้กระชังมา ให้พันธุ์ปลามา แล้วก็ให้อาหารมาเพื่อให้เยาวชนของเราได้เลี้ยงค่ะ
นอกจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้านวิชาชีพแล้ว วิทยาลัยประมงปัตตานียังได้พัฒนาการศึกษาเพื่อเตรียมพร้อมรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีการลงนามความร่วมมือกับสถาบันอาชีวศึกษาประเทศอินโดนีเซียด้วยครับ พบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย